นี่มันออกมานี่ตัวแล้ววะ
เอา
สาม ออกมาที่ตัวแล้วเว้ย โอ้โห
นี่เหรอนี่มันตัว
โหนางนางคือขนาดเลย
อันนั้นตัว
นางคืออยู่นะเนาะ มันต้องนึ่งก่อน <laughs> ได้แม่มันมาหนักลำไปก็อันนี้
ลองลองมา
เออแน่นขนาดเลยเอออันนี้โดนกิ่งไม้กันนี่แหลวหน่อย จะได้นะจะได้ เนี่ยจะได้เอามัน
อืมจับ
ระวังมันไหลนะ นู่นๆพี่ไม่กวาด ไม่กวาดต้องมาเดี๋ยวผมจัดการนี้
รองเท้านี่มันสวย
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเอามา อันนั้นน่ะแน่นอน
อ๋อ
อันนี้เล็ก
อันนี้นะ
อืม
ของใหม่อะ
ก็ว่ารองเท้ามันสวย
อ่ะเอามาสองอัน
ซื้อมาตั้งหลายร้อยหนึ่ง
สองอัน อืมสองตัววันนี้มันออกมา ออกมาสองตัววันนี้ เอาพี่ อืม วางไปตามเหมือนเดิมเอา เออ ในแม่มันมาหนัก ขนาดเลยใครจะเอาแม่มันเนี่ย
นี่มีหงนี่แฮม หงอยู่สองตัวสามตัวมันมัน มัดต้องเตี้ยงไง
เอนะครับ ต้องนึ่งก่อน นึ่งให้แม่มันตายก่อนนะครับ เออ เสียดายนะครับ
โหเยอะแยะเลยนี่
เสียดายคนที่เขาเขาแค่ได้เอาไปแจเรา แจเรานี่ให้เหมาะขนาด
นี่หนีบไว้เลย
ตายแล้วครับ
เอ กล้องนี่อย่างมาผมสว่างเหมือนตะกี้แล้ววางกับเดียวมันได้ อย่างมันปรับแสงอัตโนมัติกะ
รับแสง
หรืออัตโนมือ มาทาละเดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาตเอาไปนึ่งก่อนนะครับ แม่มันหนักลำไป ถ้าโดนต่อยสักตัวสองตัวนี่ให้เหมาะอยู่ เพื่อนทุยนะครับไม่ต้องได้กินข้าวแน่เสียดายนะครับ อันนี้ก็มีคนสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับไปเอามาให้เขา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเอาไปนึ่งก่อนนึ่งเรามาจังกิโลพอนะครับผมว่าจะได้ตัวใดนะครับ
มันจี้เลย
ตัวนี้เขาสั่งไว้แค่พันห้านะครับเพราะเขาจองไว้ตั้งแต่ครั้งน้อยๆเลยนะครับ พอเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ